จตุพรฟันธง บิ๊กโจ๊ก เจอเต็ม เชื่อ สกัดไม่ให้ขึ้นเป็นผบ.ตร.จตุพรแกนนำหลอมรวมประชาชน ฟันธง การเมืองสีกากี จัดเต็ม บิ๊กโจ๊ก เชื่อสกัด การขึ้นเป็นผบ.ตร.แนะ อีกนานถึงจะเกษียณ ใช้เวลาในการจัดความสัมพันธ์การส่วนตัวก่อน ระหว่างผบ.ตร.คนใหม่ ถูกวางตัวไว้แล้ว ไม่ใช่สุรเชษฐ์หักพาน นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากร คณะหลอมรวมประชาชน ได้พูดถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน หรือบิ๊กโจ๊ก รองผบ.ตร.ให้รักษาอนาคตตำรวจไว้ให้นาน เพราะยังมีอนาคตในตำแหน่งผบ.ตร.เมื่ออายุราชการเหลือถึง 2574 ควรใช้เวลาจัดการความสัมพันธ์ส่วนตัวก่อน บิ๊กโจ๊กไม่รู้เป็นแมวกี่ชีวิตที่ผ่านมา ถูกกระทำ3 รอบ ใครก็คิดว่าจะกลับมาไม่ได้ แต่กลับมาได้ทั้ง3 รอบ จนขึ้นมาถึงรองผบ.ตร.อาวุโสสูงสุด เหลืออายุราชการ 7 ปี เกษียณปี 2574 ถ้าอยู่รักษาลมหายใจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อย่างไรก็เป็นผบ.ตร.ยกเว้นถูกเด้งพ้นสตช.เท่านั้น จตุพรกล่าวว่ามาครั้งนี้มีเวลาอีกไม่กี่เดือนก็จะเลือกผบ.ตร.คนใหม่ในกันยายน 2567 ดังนั้นเมื่อมาถูกมรสุมกระหน่ำก็ต้องสู้กันด้วยข้อเท็จจริงทางกฎหมาย แต่ปัญหานี้เป็นการเมืองในสตช.ด้วยกันที่ต้องฟาดฟันอย่างยาวนาน เพราะตำรวจเป็นหน่วยงานใหญ่ มีอำนาจพื้นฐานกว้างไกลที่สุด พรรคการเมืองก็อยากเข้ามาสั่งการควบคุม รอบนี้บิ๊กโจ๊กต้องเหนื่อยกว่า เพราะผบ.ตร.คนใหม่ ครั้งนี้มีตัวเลือกล็อกไว้อยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่บิ๊กโจ๊ก ดังนั้นบิ๊กโจ๊กต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเพื่อแย่งชิงผบ.ตร.แล้วใช้เวลาที่เหลือ จัดความสำคัญส่วนตัวก่อนเส้นทางจะง่ายขึ้น จตุพรกล่าวว่าขณะนี้บิ๊กโจ๊กถูกการเมืองในสตช.จัดเต็ม ตั้งข้อหาทั้งมาตรา 157 และมาตรา 149 แล้วยังรอเล่นงานการฟอกเงินอีกด้วย จึงแสดงว่าการเมืองสตช.ต้องการปิดทางบิ๊กโจ๊กในตำแหน่งผบ.ตร.คนใหม่ เรียกได้ว่าประชาชนนะคะก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าองค์การตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่อนข้างที่จะ เน่าเฟะกันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องรอดูว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะ ถึงข้อกล่าวหา ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 157 นะคะ แล้วก็มาตรา 149 ซึ่งตรงนี้นะคะจะพ่วงไปถึงการฟอกเงินด้วย ซึ่งหลักฐานชัดเจนกับคุณตำรวจนะคะจรูญเกียรติก็ได้บอกว่ามีหลักฐานชัดเจนถึงเรื่องบัญชีม้า อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินได้ ก็ต้องรอทางบิ๊กโจ๊กนะคะ ออกมาชี้แจง แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งคุณจตุพรนะคะ ก็มีความเห็นว่าเป็นการเตะตัดขานะคะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ องค์กรตำรวจ ซึ่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ในเรื่องส่วนตัวก่อนนะคะ เพื่อที่จะดำรงตำแหน่งในอายุราชการนะคะ